น้ำก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำก็จะเป็นสีดำค่ะ พอหิมะละลาย ก็จะพาเอาสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ